แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลพะเหลา เสนอต่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สภาผู้แทนราษฎร รายนามผู้ชี้แจง หนึ่ง ว่าที่พันตรีชัยศรีพลเทพ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลพะเหลา สอง นางสาวหิรัญญาภาราราช ปลัดเทศบาลตำบลพะเหลา สาม นางวัฒประเสริฐสัง หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ สี่ นางอัชราก้อนทอง นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษ วิสัยทัศน์พันธกิจภารกิจตามกฎหมายจัดตั้งหน่วยงานและโครงสร้างของหน่วยงาน วิสัยทัศน์เทศบาลตำบลพะเหลาเป็นองค์กรธรรมาภิบาลตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงสู่อาเซียน พันธกิจ หนึ่ง การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษา สอง การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาม การจัดบริการสาธารณะด้านสังคม สี่ การจัดสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม ห้า การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการ ผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เทศบาลตำบลพะเหลาได้รับการจัดสรรงบประมาณแผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน สามสิบหกล้านสองพันเก้าร้อย บาท จำแนกเป็นเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวน ยี่สิบเก้าล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจจำนวน หกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท มีผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านการจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษาจำนวน ห้าล้านหกแสนหกหมื่นหกพันสองร้อย บาท การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างจำนวน สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท การจัดบริการสาธารณะด้านสังคมจำนวน สิบหกล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดร้อย บาท การจัดบริการสาธารณะด้านการบริหารจัดการจำนวน สิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ผลการดำเนินงานที่สำคัญในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านการศึกษาจำนวน ห้าล้านหกแสนหกหมื่นหกพันสองร้อย บาท ด้านโครงสร้างพื้นฐานจำนวน สามล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท ด้านสังคมจำนวน สิบหกล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดร้อย บาท ด้านการบริหารจัดการจำนวน สิบล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แผนผลการเบิกจ่ายงบประมาณรายได้ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น งบประมาณประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดห้าสาม งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จำแนกตามกิจกรรม งบรายจ่าย การจัดบริการสาธารณะด้านการศึกษาจำนวน ห้าล้านสี่แสนสามหมื่นห้าพัน บาท การจัดบริการสาธารณะด้านโครงสร้างพื้นฐานจำนวน หกล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท การจัดบริการสาธารณะด้านสังคมจำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท การจัดบริการสาธารณะด้านสิ่งแวดล้อม หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาท การจัดบริการสาธารณะด้านการบริการจัดการจำนวน แปดล้านหกแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท รวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบห้าล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันสามร้อย บาท ผลสัมฤทธิ์ที่คาดว่าจะได้รับการจัดกิจกรรมบริการสาธารณะสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชนและชุมชนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ